สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่จะนำเสนอ ช่วงสงกรานต์หรือว่าเอาไว้ทานหลังสงกรานต์ก็ได้ครับสำหรับเมนูเด็กๆ วันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดไก่นะครับทำง่ายๆสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ใส่เนยสดอันนี้เป็นเนยนะครับ อันนี้มีขายทั่วไปนะครับ ตามในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆก็มีครับ อันนี้ เครื่องก็มีเนยนะครับพริกไทย รสดี ผงปรุงรสนะครับเกลือซีอิ๊วขาว แล้วก็ไข่ไก่ และไก่ วันนี้เชฟเป็นใช้เป็นน่องมันนะครับ เพื่อให้ เนื้อไก่เนี่ยไม่มีความแข็งนะครับมีความนุ่มมีเนื้อแทรกแล้วก็มีมีอ่า หนังติดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ข้าวสวยนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาไก่นี่นะครับ แกะกระดูกก็จะสับเป็นชิ้น พอดีคำนะครับไม่ต้องเล็กเกินไม่ต้องใหญ่เกินนะครับให้เด็กๆทานประมาณนี้นะครับ รับรองอร่อยครับเด็กๆชอบครับ เด็กๆไปเล่นน้ำกลับมาก็มาเจอข้าวผัดร้อนๆ นะครับ เราก็เอาใส่ไมโครเวฟเวฟแป๊บเดียว ข้าวผัดร้อนๆหอมๆกิน รับรองเด็กๆชอบครับ ก็เป็นเมนูอันนี้เป็นน่าจะเป็นเมนูที่สามนะครับเดี๋ยวเมนูที่สี่เดี๋ยวเชฟจะทำลงให้อีกทีนะครับเพื่อนๆนะ ไม่จำเป็นต้องเอากินช่วงสงกรานต์ก็เอากินหลังเอ่อ ช่วงที่เขาหยุดอยู่บ้านนะครับช่วง ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวตามสไตล์เชฟนะครับเชฟจะปรุงเครื่องในนี้เลยนะครับทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะครับเชฟจะไม่ทำอะไรที่มันเรื่องมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเชฟเอาไก่ไปสับแล้วเดี๋ยวจะมาหมักก็ใส่ ผงปรุงรสนะครับพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ไปครับเดี๋ยวเชฟไปทำไก่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเชฟขออนุญาตจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ อากาศ <coughs> ร้อนๆตอนบ่ายๆอย่างนี้นะครับ โฟกัสหรือยังนะครับไก่ เชฟก็จะใส่พริกไทย เดี๋ยวจะหมักไว้สักสิบห้านาทีนะครับ ผงปรุงรสครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ เพื่อให้มันรสชาติมันเข้าไปในตัวเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดนี้นะครับ พอดีคำของเด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่ก็กินได้นะครับ อร่อยครับ แล้วเพื่อนๆบอกว่า เดี๋ยวทำอย่างอื่นให้อีกได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวเชฟจะทำให้ เป็นเมนูง่ายๆครับ พวกผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดไทยนะครับ เชฟจะทำให้เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวไปพวกหมี่พวกนี้ทำให้เด็กๆทานช่วงปิดเทอมครับ ขอมาเชฟจัดให้ครับ เอาละครับ ทิ้งไว้ สิบห้านาทีครับ เดี๋ยวค่อยผัดนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ข้าวสวยเรา พริกไทยครับ ผงปรุงรสครับ เกลือครับ ซีอิ๊วขาวครับ ทำง่ายๆครับนะเมนูให้เด็กๆนะครับ เด็กๆนี่ทานง่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผัดข้าวกันเลยครับ แค่นี้ครับ ทำง่ายๆสไตล์เชฟหนุ่มนะครับ เชฟต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าเชฟเป็นครัวหลังบ้านเนาะ หน้าร้อนนี่เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงจักจั่นมันร้องหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เสียงธรรมชาติเนาะ หน้าร้อน กระทะร้อนแล้วครับ เชฟจะใส่น้ำมันไปก่อนครับ เที่ยวกันให้สนุกนะครับ ปีใหม่นะครับ สงกรานต์เรา เนยครับ เนยลงไปแล้วหรี่ไฟลงนะครับ ต้องหรี่ไฟนะครับ ไม่งั้นไหม้นะครับ เนยจะไหม้นะครับ ค่อยๆคนให้ไข่มันกระจายทั่วกันนะครับ อย่าให้ไข่ขาวอยู่ที่ไข่แดงอยู่ที่นะครับ เอาแล้วครับผมหอมเนยเข้ามาแล้วครับ เราต้องรีบเอาลงหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ไข่หรือว่าไก่มันกระด้างนะครับ โอเคลงไปแล้วครับเร่งไฟเลยครับ อย่าให้ไก่หรือว่าไข่มันกระด้างนะครับต้องให้มันนุ่มนะครับเขี่ยไข่ลงไปก่อนครับ ต้องให้ไก่กับไข่สุกให้ได้ที่นะครับไม่งั้นมันจะ ขาวนะครับ แล้วให้ไก่เนี่ยมันเกรียมนิดนึงนะครับ ให้ตัวไก่เนี่ยมันเกรียมนิดนึง ให้มันหอมนะครับมันจะได้หอมหอม ใส่ไก่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยโดยธรรมชาติเขาชอบกินเนื้อนะครับ เขาไม่ชอบกินผักนะครับ ก็เหมือนเราตอนเป็นละอ่อนเนาะเข้ากับกินกับจีนเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้เราก็ลาบจีนนะครับเชฟบอลลงมาให้เพื่อนๆเลยนะครับเนาะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูไปกดไลค์กดติดตามให้เชฟหน่อยนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ไก่มันเกรียมนิดนึง ครับเราเอาข้าวใส่ไปแล้วนะครับแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อให้ ข้าวมัน ร่วนนะครับเม็ดไข่เม็ดมันนะครับอย่าให้มันติดกันเป็นก้อนนะครับ นี่ครับตัวตัวเนื้อไก่ที่กรอบนอกนุ่มเลยนะครับ นี่ครับข้าวผัดต้อง เป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะครับ ไก่สุก ไข่สุกข้าวสุก โอเคครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับไม่มีติดกระทะนะครับ นี่ครับห้ามติดกระทะนะครับข้าวผัดนะครับ อย่าติดกระทะนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ไว้ให้เด็กๆทานครับผม เรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดไก่เนยสดนะครับ ถ้าผัดให้เด็กๆทานนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ทานนะครับ ไข่ต้องสุกนะครับเกรียมหน่อยนะครับจะได้หอมนะครับข้าวผัดแล้วก็ตัวเนื้อไก่นะครับก็ต้องเกรียมหน่อยนะครับจะได้หอมนะครับ ไก่มีรสชาตินะครับเพราะว่าเราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวก็หอมครับ ทุกอย่างต้องสุกแล้วก็หอมแล้ว ข้าวผัดนี่ก็ต้องออกเกรียมๆหน่อยนะครับถ้า ผัดออกมาแฉะๆไข่ไม่สุกไก่ไม่สุกนี่ ข้าวผัดนี่จบเลยนะครับคาวนะครับ แล้วเนื้อ ข้าวนี่ผัดออกมาก็ต้องเหมือนกับข้าวมันไก่นะครับ เม็ดไข่เม็ดมันนะครับอย่าให้มันเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูสั้นๆสำหรับตามคำขอของเพื่อนนะครับ ข้าวผัดไก่เนยสดนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆทานช่วงสงกรานต์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องเชฟโหน่งกินเที่ยวด้วยครับตามคำขอครับคลิปสั้นๆคลิปหน้ามีอะไรใหม่เจอกันนะครับ น่าจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งเมนูนะครับน่าจะเป็นเอ่อเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามทาง YouTube ช่องเชฟโหน่งกินเที่ยวให้เชฟด้วยนะครับขอบคุณครับ ต้องให้มันได้หนึ่งนาทีนะ
<laughs>
เอาไปตัดเอง
ให้ได้
ตัดจริงหนึ่งนาทีค่ะ อ๋อ
<laughs> เสียงหัวเราะมันจะเข้ากล้อง
ไม่ใช่ เดี๋ยวป้าป้าบางทีผมไปก็ตัดเสียงมันออก
อ่า เสียงหัวเราะเข้ากล้องเสียงเสียงขำแบบอร่อยอร่อย
ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าเสียงไอ้เนี่ยเข้าไปเต็มๆน่ะ
อืม
เสียงรถอะ
อืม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 
นึกออกไหม เอาเอ็นหัวมาใกล้ๆป้าป้าหน่อย ไม่ใช่เดี๋ยวภาพมันไม่สวยไง
โอ้โหคอดูคอดิ ว้ายังผอมเลย
เอากดหยุด
สั่งเสื้อใหม่ให้ด้วย
กดหยุด